สวัสดีครับ มาถึงกี่โมงครับ อ่าวันนี้มารังวัดที่ดินกันนะครับ เอาหลักเขตมาให้เด สิบต้นพอไหม มันโค้งเยอะใช่ไหม เพราะว่าเขตแดนของใครอยู่ตรงไหนก็เราต้อง
ใช่ใช่ครับ
สอบสวนแล้วก็ปักให้มันถูกตามเขตตามแดน
ฝั่งนู้น ป้าก็ยังติดใจอยู่ข้างเคียงติดใจว่าฝั่งนี้ไถลุกอยู่ เดี๋ยวต้องครอบรูปดูก่อน แกบอกว่าหัวขนาดมันใหญ่แต่ก่อน
อืม
ไม่แต่ก่อนแต่ก่อนนะแกจ้างให้คนอื่นทำ
ครับ
ครับเดี๋ยวดูเดี๋ยว
ทีนี้ฉันก็เออ
อ๋อ
เดี๋ยว
ทำทางอย่างนี้แหละทีนี้เขาก็ไถลูกมา
เอาพูด
เดี๋ยวผม
พูดง่ายๆว่า
เอาตามความเป็นจริงอะเนาะ
พูดง่ายๆว่าคนทำนาใช่ไหม
จากคนที่เขารับจ้างทำนะไม่ใช่เจ้าของที่หรอกคือเขาไปทำ
อ๋อ เจ้าของที่ไม่รู้หรอกไอ้คนคนทำนาเออ
จ้า จ้าคนที่จริงเลย
แต่เจ้าของที่ก็ต้องบอกคนทำนาว่าอย่าไปลุกของชาวบ้านเขา
จ้า เออ
เดี๋ยวลองรังวัดแล้วก็ลองทำรูปแผนที่ดูก่อนเนาะ
จ้า
ว่ามันเหลื่อมล้ำกันขนาดไหนยังไงแล้วก็ต้องมาพิสูจน์กันว่าแดนจริงๆมันอยู่ตรงไหน
แค่ไหนเนาะ จ้า
ตอนนี้ก็ปักตามคันนาไปก่อนเนาะโกงไปเข้าที่เขาอะฝั่งโน้นไม่มีฝั่งนี้ไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญ
รั้วนี้ใครทำครับ
ผมทำครับ
อ๋อ
ผมทำกันวัวควายตอนปลูกต้นไม้เนี่ยครับ
อืมแต่ของเขาดินเขาต่ำกว่าของเราเนาะ
ใช่ครับ
เขตถนนมันกว้างถึงนี่เลยเหรอ
ใช่ครับถนนตั้งแต่
ให้ช่างทำแผนที่ดูก่อนให้ช่างทำแผนที่ดูก่อน กลายเป็นว่าถนนข้างละสามสิบเมตรสองเส้นเลย
ครับ
เส้นเก่ากับเส้นใหม่
อ๋อถนนแค่
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู ทางลูกรังเนี่ยนะเป็นทางหลวงแผ่นดินนี่นะ <laughs> ท่านผู้ชมดูข้างหลังผมนะครับเป็นถนนดินแบบนี้ครับ นี่คือทางหลวงแผ่นดินนะครับ แต่เป็นสายเก่าสายเดิม ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็ได้มีการตัดทางหลวงอีกเส้นหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยได้ยินเสียงรถวิ่งอยู่นะครับเป็นทางหลวงที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเป็นทางหลวงสี่เลนนะแต่ ปรากฏว่าเมื่อเรามารังวัดที่ดินแปลงนี้นะครับปรากฏว่า หน้าที่ดินก็ติดทางหลวงแผ่นดินเช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นทางหลวงแบบนี้ครับ อันนี้เป็นทางหลวงสายเดิมนะครับที่เขาไม่ได้ใช้ประโยชน์ละ ก็มีแต่เกษตรกรเท่านั้นนะครับที่ใช้ประโยชน์อยู่ในตรงนี้นะครับ แต่สภาพการเป็นที่สาธารณประโยชน์หรือเป็นที่ของทางราชการเนี่ยนะครับมันก็ยังมีแนวเขตความกว้างนะครับ ก็ยังคงเดิมอยู่ช่างรังวัดก็ต้องกันความกว้างให้เป็นไปตามเขตทางเดิมของมันนะครับมันไม่สามารถที่จะลดหรือเปลี่ยนสภาพไปเป็นอย่างอื่นได้นะครับ อันนี้คลิปนี้ก็มาให้ความรู้ท่านผู้ชมว่าที่ดินของรัฐนะครับถึงแม้จะไม่มีการใช้งานหรือไม่มีการใช้ประโยชน์แล้วนะครับแต่ว่าสถานะมันก็ยังคงเป็นที่ดินของรัฐอยู่ มันไม่สามารถที่จะยกอายุความมาครอบครองปรปักษ์หรือมาแย่งการครอบครอง หรือจะมาอ้างสิทธิ์ใดๆในที่ดินของรัฐได้นะครับอันนี้ก็เส้นนี้ก็น่าจะใช้ในการ ขนพืชผลทางการเกษตรเป็นหลักแล้วนะครับ โอเค